สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอเบิ่งรอบนี้ก่อน จะ
อยู่บ้านพี่บิ๊กนะคะวันนี้
อันลูกหลานต้องเฮ็ดไม่ได้ถูกต้องความ
เออเขาถ่ายทำแบบเขาถ่าย
เฮ็ดท่าความ เฮ็ดท่าความแบบที่สีแล้วที่อันคนสีนอนน่ะนะ
ไลฟ์สดกันอยู่นะคะ
อืมเดี๋ยวออกข้างหนึ่งให้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปหนึ่งด้วย
โอ้ยถือได้ไหมมันมืด
สวัสดีครับ
ขนขนโคตรเท่เลย
อ้าว เฮ็ดเกินลูก
ชอบอ่ะ ใช่ก็เท่
เฮ็ดเกิน
ยังไงอะ
เบิ้ง พูดเดี๋ยว
มานี่นอนนี่เหรอ
นอนนี่ ไม่อยากกลับบ้านแล้ว
หัวเนี่ย
ไม่อยากกลับบ้านแล้วติดอุดร
โอ้ยปูเสียวบอกแข็งยังไง
อืมติดอุดรหรือติดคนที่อยู่อุดร
สาวๆที่อยู่ข้างนอก
อีกถอยหลังเขามาถอยหลังเขามา
ติดคนข้างๆหรือเปล่า
โอ้ย
กดไลค์กดแซ่เนี่ยเพื่อหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่ไปเขาเบิ้งกันนะ
เก่งนะพี่
top form มากวันเนี้ย
ถอยเขามา
วันนี้วันนี้
อืมเดี๋ยว
วันนี้สู่ top form มาก
เอา
โกกีน่าจะอยู่ต่อใช่ไหมหรือว่าไม่อยู่
ก้มลงค่ะ ก้มลงเดี๋ยว
อืม
โกกีอยู่ต่อเหรอ
เขามาอีกเดี๋ยวเขามาถอยหลังถอยหลังเขามา
ใช่ไหม
เออเป็นไหนบอดี้
อือฮึ
โกกีอยู่ต่อใช่ไหม
ปูจะออกถอยมาอีก
ไม่รู้ต้องถามโกกิ
ถอยออกไป
เมื่อกี้หนูคุยกับโกกีแล้วแต่โกกีบอกว่าจะคุยกับพี่บิ๊ก
เหรอ
นี่สวยนะ
ขวาข้อหนึ่งไงหนึ่งแช่เด้อ
ใส่ชุดแบบนี้
นะฮะ
อ้าวอย่าแป๊บนึง
สวยอะไร
ไม่ได้ลงคลิปหลายวันมากเพราะไม่ว่างมีแต่งาน
เอา มึงจะมาเจ้าของน้ำปูนะ กูเลยมีเวลาคนต่อคิวไหนจะมาเล่นเสยเล่นหัวอยู่นี่ เธอเน่งมาถามมาคว้าคุยแต่คนเจ็บคนป่วยรักษากันอยู่นี่
นัดกันไว้ไหมนี่ นัดได้นัดกันไว้ไหม
โอ้
นัดสิ
ยกูจะจีนยันอีดีอีทางซะเนาะ
เอาไม่นัดไม่นัด
มาปูช่วยรักษา
อะไรครับถ่ายวิดีโอ
วันนี้ top form นะวันนี้
อืมไม่ได้ขี่บ้าเหมือนบ้า ลืมกินดีท็อกมันบ้า เดี๋ยวปวดจานไปก่อนได้ลูกเด้อ
น่ากลัว
เออ มาแล้วมาแล้ว
จริงเหรอขี้จริงเหรอ
จริง
พี่ยาขี่ดิเหรอ
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
ทำเบิ้งโหลดทำเบิ้งโหลด
เบ้งลูกเบ้งเอาละเบ้ง
ทำเบิ้งเนอะ
เบ้งแห้งลูกไอ้แล้ว แห้งก่อนนี่มันไม่ได้ยินเสียง
ตอนนี้เราก็นั่ง
อุ้ย ออกแล้วลูกออกแล้วออกแล้ว
ไหน
อุ้ย
เออนั่นไงไปดูดิ
อู้
แบบคือ
นี่ละ โตมันทำไรโตนี่ไอ้ผัวโตว่าฮักโตหลงนี่
ไปดูแล้ว
โอ้ เห็นพอ มันเป็นตัวนี้เลยเฮ็ดให้คู่ชีวิตของโตนี่
พี่เนอร์มาอยู่อุดรนะคะ
บอมีความสุข
เหมือนไหม
บอมีความ
เหมือนอยู่นะ
แต่
ใครซื้อมา
พี่ซื้อมา
เฮ้ย
สัมพันธ์ที่ดี
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะมานั่งเล่น
มา มา ถ้าเราทำ ปัดเป่าออกจากร่างกายเฮ็ดจังไดบ้านนี่ปู
มาแบบท้าทายอีหยังสิ
บ่อน้ำปูเด้อ น้ำปูโอ๊ย นี่กินอย่างนี้ผักกระเสียนมาตีนี่ ดูกินผักผักกระเสียน เอ้ยแข็งคักแข็งแน่
ตอนนี้อยู่ในบ้านพี่บิ๊กนะคะ
แข็งคัก
ก็คือมื้อนี้นะหนูไปฉีดขามานะคะ ก็คือบ่ได้หมายถึงว่าแบบ คือไปเอ่อเลเซอร์ขามาเพราะว่า ขาพังนะคะบ่ได้พังอิหยังดอก คือขาหนูอะมัน มันเอ่อมันมันมีรอยแตกลายนะคะ แล้วมันรักษาไม่หายเนาะต้องไปเลเซอร์อย่างเดียว เพราะว่าทาครีมแล้วแต่ว่ามันมันมันดีขึ้นนะคะ แต่มันไม่หายขาดก็เลยแบบ ก็เลยไปเลเซอร์มาค่ะ แล้วทั้งเลเซอร์แล้วก็ฉีดด้วยนะคะ คือเลเซอร์ทั้งหมดจะห้าครั้งนะคะ แล้วก็ฉีดห้าครั้ง ก็คือเลเซอร์วันหนึ่งอะ คือมื้อที่เราไปน่ะจะเลเซอร์ครั้งหนึ่งแล้วก็ฉีดครั้งหนึ่งนะคะ ฉีดขาแล้วมันซึ่งมันเจ็บมากนะคะ แบบ <laughs> ก็คือแบบมันเจาะเจาะเข้าไปอะมันมันเจาะทีละเส้นของเราอะเป็นสมมติเส้นหนึ่งแตกเส้นหนึ่งก็จิ้มครั้งหนึ่งคือแล้วหลายเส้นมาก คือมันมันคือ เราอายุสิบเจ็ดปีนะคะ อายุสิบเจ็ดปีแล้วก็เราก็ต้องแบบนั่นล่ะ เราก็ต้องใช้ชีวิตอีกนานนะคะ แล้วขามาแตกตอนอายุแบบเป็นเด็กอยู่ เราก็ต้องพอมีเงินแหน่ก็อยากรักษาเนาะ อยากแบบให้มันหายดีอะไรเงี้ย มันทรมานมาก ตตอนนี้คือมันเจ็บนะคะ มันก็เจ็บนิดหน่อยแหละ แต่ว่าคือตอนที่ว่าฉีดอะมันเจ็บมากอยู่ คือหนูเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้วนะ มันก็เลยเจ็บ แต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะบ่ค่อยเจ็บนะคะ แต่สำหรับหนูก็คือมันเจ็บ มันเจ็บอยู่ มันก็เจ็บนั่นแหละ ให้บ่อยากให้เบิ่งแบบมันมันทรมาน <laughs> คือมันมันน่ากลัว คือมันก็คือมันเป็นรอยเส้นแบบสีแดงเลยอะ มันน่ากลัวมาก แต่ว่ามันมันก็เป็นรอยแค่วันวันวันสองวันนะคะ เดี๋ยวมันก็หายนะคะ แต่ว่ามันก็สิบ่หายขาดดอก ต้องเฮ็ดให้มันครบก่อนมันก็สิหายขาด เพราะว่าหนูก็ หัวก็แตกได้บ่ฮอดปีประมาณ ประมาณ เดือน เดือน เดือนตุลาหรือเปล่า นี่แหละ ตอนนี้เห็นครั้งแรกอะ คือมันเป็นรอยน้อยๆ แต่หนูก็บ่รู้จักรอยแตกบ่แตกเดะ แต่แต่ก่อนหนูบ่รู้จักคำว่ารอยแตกลายอิหยังเลย แต่พอแบบตอนนี้ คือตอนนี้มันน่ากลัวมาก มันเป็นรอยเส้นแบบ ทุกคนมันเจ็บมากอะ หนูบ่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่ามัน <coughs> มันไม่ค่อยว่าง แล้วก็ งานเราน่ะมีติดต่อกันตลอด แล้วก็แบบ คือพักผ่อนก็น้อย พอเวลาเราขึ้นรถจั่งซี้ก็นอนละ นอนเทิงรถแบบบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิป ขอโทษมากๆนะคะ ก็จะลงคลิปแบบสิลงพยายามลงคลิปสิเวลาว่างก็ถ่าย เวลากลับอุดรนะคะบ่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่า สมมุตินอนเนี่ย <coughs> ตื่นมานี่ ตื่นมากะ บ่ายละ บ่ายโมงบ่ซั้นก็เที่ยงประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงใช่ไหม ตื่นมา ปึ๊บก็ไปข้างนอกละไปซื้อของไปไปไปหลายอย่างนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า คือเราก็นั่นแหละ เท่ากับนานๆมันได้กลับอุดร แล้วก็อยู่เลิงกับอยู่อุดรมันบ่คือกันนะคะ เพราะว่าอยู่อุดรน่ะ มันอยู่ในเมือง มันมีของเยอะ เราอยากได้อะไรเราก็ได้อย่างเงี้ย เราอยากได้เราก็ซื้อ แต่ว่าอยู่เลิงนี่เราก็บ่ได้ <coughs> มันมีแต่ของกิน มันบ่ค่อยมีอิหยังอะค่ะ อยู่เลิงมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่อยู่ยโสธรอะ มันบ่ค่อยมีอิหยังก็เลยต้องซื้อจากอุดรไป ถ้าอยากได้อะไรก็เวลากลับมาเนี่ย คือเรานานๆได้ใช้เงินนะทุกคน นานๆนี่สิได้กลับบ้าน สิได้กลับแล้วก็สิได้มาห้างมาซื้อของที่เจ้าของอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ซื้อเสื้อผ้าตัวเองอยากได้อะไรแบบ ซื้อในห้างแบบบ่ที่หาเงินมาได้เนี่ย ไม่ได้ใช้ตลอด คือกลับอุดรมาค่อยจะได้ใช้นะคะ เงินนะเออ ทุกคนก็อยากให้แบบ เข้าใจว่าแบบ อืม แบบเข้าใจว่าเราแบบไม่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ห้างมันก็แบบถ่ายยากเนาะเพราะว่าคนก็หลายอิหยังซี้เนาะ โอ๊ยปวดขา ทำผมทรงนี้เป็นไงคะ คือผมเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง <coughs> คือผมหนูมันขาด คือมันขาดแบบหนูถอดให้เบิ่งเอา <coughs> นี่เห็นไหม เนี่ย มันบ่ยาวส่ำหมู่เดะ ดูเพื่อน อุ้ย ดูถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เปรี้ยวขี้อีหลี
ฮะ
บ่บ่แม่นขี้อีหลีแม่นบ่
เขาขี้ปลอม
โคตรคือขี้จริงเลยอะอันนี้ไอพี่กับพี่แพรวถ่ายถ่ายคลิปอยู่นะคะ เอ้ย ไลฟ์สดนะคะ พี่แพรวทุเรียนหนูกินได้บ่จ๊ะ
ได้
เปิดหน้าอยู่ด้วยแต่ก็กินได้ <coughs>
ชอบทำแข็งหรือไม่แข็ง
หนูมักซื่อๆแข็งก็กินได้แต่ว่าคันนิ่มหนูบ่กิน
อ๋อเออแข็งไปดิไม่ได้
นิ่มหลายบ่กิน เจ็บขามาก พี่แพรวดูไหม
ฮะ
ดูไหม
ไหนอะ
เบิ่งน่ากลัวปะ
อื
เขาจะจิ้มจิ้มเป็นแบบโคตรเจ็บอะเกือบ
ม จิ้มไว้สิ
แม่นเขาจะเลเซอร์พูดว่าเขาจะว่าจิ้มจิ้มทุกเส้นเลย เกือบตาย
อืม
เกือบหาย เจ็บหลายอุ้ย พี่โกกิอยู่อุดรต่อเหรอคะ
หืม
พี่โกกิได้อยู่อุดรต่อไหมคะ
ไม่นะไม่นะ
เพราะเห็นโกกิว่าอ่านหมอมาวันที่วันศุกร์
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ก็มันบ่ได้มันบ่ได้ไปเปลี่ยนยางสองสองเดือนแล้ว
อ๋อตั้งแต่นาน
แม่น ใช่ค่ะ ก็เลยเห็นบ่รู้ว่าโกกิว่ากับไอ้บิ๊กหยังอันนี้ก็ได้อยู่นะบ่แข็งมากโกกิไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ไปเอาตีนไก่
โอ้ลืมลืมติดไก่อืมพูดค่ะนะผมรู้จักเนาะพวกหนูมันเป็นจั่งซี้ล่ะล้างมือแบบก็กินทุเรียนอะไรอ้อปวดขาแล้วหนูไปถ่ายคลิปก่อนนะคะ ไปไลฟ์สดกับพี่ปีก่อนนะคะ บ๊ายบาย